ค่ะหนูชื่อน้องพอใจนะคะ วันนี้เราจะมาลบเลขกันนะคะถ้าอยู่แล้วกดไลค์กด subscribe แล้วกดหัวใจให้น้องพอใจด้วยนะคะ ถ้าอยากดูแล้วไปดูกันเลย ยกขึ้นมา9นะคะ เราเอาไป5 1 2 3 4 5เหลืออยู่4นะคะ ยกขึ้นมา8นะคะลบออกไป6 1 2 3 4 5 6แล้วยก2นะคะ4ลบ4เหลืออยู่0นะคะ5ลบ1นะคะ5ลบ1เหลืออยู่4นะคะ6ลบ2 1 2เหลืออยู่4นะคะ7ลบ5ค่ะ ลบออกไป5ค่ะ1 2 3 4 5เหลืออยู่2นะคะ ยกขึ้นมา8แล้วออก5 1 2 3 4 5เหลืออยู่3นะคะ3ลบ3เหลืออยู่0นะคะ7ลบ3ลบออกไป3 1 2 3เหลือ4นะคะ8ลบ1นะคะยกขึ้นมา8ลบออกไป1 1เหลืออยู่7นะคะ3ลบ1เหลืออยู่2 2ลบ1เหลืออยู่1นะคะ9ลบ8 1 2 3 4 5 6 7 8เหลืออยู่1นะคะ กด subscribe ให้พอใจด้วยนะคะ บ๊ายบาย